หากเรามีความสุขเราจะมีความสุข 80,000 ชั่วโมง หากเรามีความทุกข์เราไม่รู้เราอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรอยู่ทำไม มันก็จะมีความทุกข์ ฉะนั้นมันต้องเลือกว่าเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ ในการอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าคนทุกคนต้องการเรียนรู้แต่ก็ต้องการความสนุกสนานในการเรียนรู้นั้นด้วย มหาตมะคานธีบอกว่าหากฉันไม่มีอารมณ์ขันฉันฆ่าตัวตายไปตั้งนานแล้ว ด้วยบุคลิกท่านท่านน่าจะเป็นคนที่จริงจังอย่างเดียวใช่ไหมจริงๆแล้วมีอารมณ์ขันมีความสนุกมีความสุขอยู่ด้วยตลอด ฉะนั้นอะไรที่จะเป็นความสุขให้กับตัวเราเองก่อนเลยครอบครัวเราคนใกล้เคียงเรา นะ แผ่ความสุขนั้นให้กับคนรอบข้างเอาละตอนนี้ทุกคนค่อยๆพนมมือขึ้นอย่าเพิ่งลืมตานะเราทำความดีแล้วนะถึงแม้เล็กน้อยแต่เราเมื่อสักครู่เราไม่ได้อิจฉาริษยาใครไม่ได้คิดร้ายใครไม่อยากทำร้ายกัน แสดงว่าตอนนั้นเรามีความสุขแล้วในช่วงนี้เราแผ่เมตตาแผ่ความสุขสักนิดหนึ่งว่าตามขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิท
คนเคยร่วมทำการงานทั้งหลาย
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน
ขอให้ได้ในกุศลผลของ
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด
สาธุ 3 ครั้ง
สาธุสาธุ
ไหนใครเคยมีเรื่องเบื่อหน่ายบ้างยกมือขึ้น มีเรื่องเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในชีวิตเราตลอดปีที่ผ่านมาโอ้บางคนโชคดีจังไม่เคยมีเลยเหรอ อ๋อ ใครมีเรื่องเบื่อหน่ายบ้างเอาละเดี๋ยวหันหน้าหาคู่นะจ๊ะ หันหน้าหาคู่ เอาอย่าสนุกเสียเรื่องเบื่อเรื่องเบื่อ เรื่องเบื่ออะไรหัวเราะกันแล้ว เบื่อต้องเบื่อเบื่อต้องเบื่อ อ้าว1 ปีที่ผ่านมามีเรื่องน่าเบื่อหน่ายมากมาย เดี๋ยวเราจะมาระบายความน่าเบื่อนั้น โอเคฟังกติกานะจ๊ะสะอาด สะอาดอะไรน่าเบื่อหัวเราะใส่กันแล้วจะน่าเบื่อตรงไหนเนี่ยพูดเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายที่สุดเลยเบื่ออะไรก็แล้วแต่ครอบครัวการงานเบื่อหัวหน้า อะไรก็แล้วแต่นะพูดออกมาเลยบอกออกมาเลยเบื่อลูกน้องเหมือนกันไม่ใช่เบื่อแต่หัวหน้า เรามีความเบื่อหน่ายบ้านเมืองอะไรต่างๆรอบตัวเรา พูดให้กันฟังคุยกันเรื่องน่าเบื่อ A B คุยกันเรื่องน่าเบื่อ อะไรก็ไม่รู้ชีวิตเรา น่าเบื่อน่าเบื่อ สามีภรรยา ลูก ทำไมมันน่าเบื่ออย่างนี้ เบื่อครับเบื่อ เรื่องงาน เรื่องเพื่อน เรื่องชีวิต น่าเบื่อเหลือเกิน ชีวิตเรา พูดเรื่องน่าเบื่อฮะ โอเคปี๊ดหมดเวลา ปี๊ดหมดเวลาจ้ะ ปี๊ดหมดเวลา โอเคหันหน้ากลับมาด้านนี้ น่าจะเป็นที่แรกนะได้พูดเรื่องน่าเบื่อได้สนุกมากเลย โอ้ฉันเบื่อมากเลยนะเบื่อมากๆเลยเบื่อตรงไหนเนี่ยหน้าตาเบื่อตรงไหนเนี่ย แล้วเบื่อได้ระบายอ๋อ ไหนลองตะโกนดังๆว่าเบื่อสิครับดังๆ1 2 3โอ้โหได้อารมณ์มากได้อารมณ์มากเลย เหมือนออกมาจากตับไตไส้พุงเรามากออกมาจากความรู้สึกลึกๆมากเลยอีกครั้งสิ1 2 3มีกระแทกใส่หน้าเราด้วยนะ บอกความรู้สึกที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งฮะ1 2 3เราบอกว่าเบื่อมันเบื่อไหมฮะ เบื่ออ๋อ นี่บอกความรู้สึกจริงๆนะเวลาเบื่อมันก็เบื่อจริงนะเวลาเราพูดเรื่องเบื่อ นะต่อไปนี้เราจะพูดในเรื่องของเรื่องมีความสุขกัน อาหารหากันอีกครั้งหนึ่ง หน้าตาให้มัน balance กับเรื่องราวบ้าง เรื่องมีความสุขอะไรหน้ามุ่ยเลย เรื่องที่มีความสุข happy มากเลยตลอดปีที่ผ่านมา เรื่องเล่าเลยจ้ะเรื่องมีความสุข เล่าเลย นะ happy story เขาบอกเรื่องราวแห่งการมีความสุข โอเคแล้ว มีความสุขกัน โอ้โหมีความสุขมากเลย พวกเราไม่มีความสุขกันเหรอครับ ปี๊ดหมดเวลา ปี๊ดหมดเวลา ปี๊ด หมดเวลาแล้ว แหมพอความสุขนี่3 ปี๊ดยังไม่หยุดเลย พูดเรื่องมีความสุขมีความสุขไหม เดี๋ยวเราพูดดังๆสิฉันมีความสุข มีความสุขไหม มีความสุขสิเรามีความสุขเรามีความสุขทุกๆวันเลย อันสุดท้ายครับให้เราหันหน้าหากันต่อไปนี้ให้เราชื่นชมกันและกัน เดี๋ยวมันเป็นเรื่องยากขนาดนั้นเลยเหรอ ชมหน้าตา ชมการทำงานชมนิสัยใจคอชมน้ำใจ หายากไหมครับความการชมกันเนี่ย หรือจะให้เปลี่ยนเป็นนินทากัน อะไรที่มันเป็นแง่ลบมันก็จะลบฮะเรามาเอาแง่บวกดีกว่ามาชื่นชมกันหาสิ่งข้อดีของเขาในคนที่อยู่ตรงข้ามเราชื่นชมเขาเขาก็ชื่นชมกลับมา โอเคหันหน้าหากันอีกหนึ่งรอบ ชื่นชมกันแล้วกัน หายากไหมหายากไหมไม่ยากข้อดีมีมากมาย เธอสวยเธอหล่อเธอมีน้ำใจ นายเป็นคนดีนายหล่อมากเลยดีมากเท่มาก ชื่นชมตัวเองฮะ นี่โอ้ยขอบคุณค่ะใหญ่เลย นานๆจะมีคนชมเราสักที โอเคปี๊ดหมดเวลา ปี๊ดหมดเวลา นะชมคนอื่น2ปี๊ดหมดเวลาเรียบร้อยแล้วบางคนขอบคุณกันใหญ่เลยนะขอบคุณค่ะ เป็นครั้งแรกที่มีคนชมขนาดนี้ เราชื่นชมกันให้กำลังใจกันเป็น เรียกว่ามันเป็นแง่บวกใช่ไหมคิดอะไรในแง่บวก positive thinking ทุกอย่างมันก็จะ up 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 ขึ้นมีความสุขเราด่ากันว่ากันข้อเสียหาง่ายไหม ง่ายเพื่อนใส่เสื้อขาวมาดำจุดเดียวว้ายเสื้อดำนะ ขาวอีกตั้งมากมายไม่มองครับ เขามีข้อเสียข้อเดียวเองเห็นแก่ตัวขี้เกียจ ไม่มีน้ำใจ ชายเจ้าชู้อะไรเงี้ยเขามีข้อเสียนิดเดียวเองข้อดีเขาตั้งมากมายอย่างน้อยเขาก็มาทำงานใช่ไหมถึงแม้เขาจะไม่ทำก็ตามถึงเขาจะไม่ทำก็ตาม งั้นเราดูข้อดีของคนอื่นให้มากๆเขาบอกคนเราถ้ายอมรับในความแตกต่างได้โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะ คนเรานิสัยเราอยู่ด้วยกันเป็นอะไรกัน เราเป็นเพื่อนกันนิสัยเหมือนกันไหมฮะ น่าคนเรานิสัยไม่เหมือนกันนะถูกต้องแล้วถ้านิสัยเหมือนกันอันตรายมากเลยนะ เกิดผู้หญิงทั้งออฟฟิศเลยมารุมชอบคุณโยมคนเดียว คุณโยมจะเอาไหมครับ คุณโยมจะเอาไหม เอาอีกเอา เดี๋ยวก็วางแผนฆ่ากันทำร้ายกัน ฉันต้องได้ฉันต้องได้ปลาบูชนเขื่อนนี้ฉันชอบอะไรเงี้ย ไม่ได้เลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คนเรานิสัยแตกต่างกันนะมันถูกต้องแล้วชอบไม่เหมือนกันนะถูกต้องแล้วนะเหมือนอาจารย์จุพลชมพูนิชจะพูดบ่อยๆความรักมีกี่แบบฮะ ออกความรักออกแบบไม่ได้ใช่ไหม เรามาออกแบบความรักกันดีกว่าความรักมีสองแบบนะฮะก็คือความรักทางโลกแล้วก็ทางธรรมความรักทางโลกอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนิสัยไม่เหมือนกันต่อไปพวกเราต้องมีหรือบางคนก็มีแล้วคือความรักแบบ อะไรกันไม่มีกันเลยฮะ แบบความรักแบบแฟนพวกเราก็ต้องมีเพราะแน่นอนพวกเราเข้าสู่อายุ 40-50 พวกเราก็ต้องมีแฟนอยู่แล้ว เอาน้อยไปเลยครับ อ่ะ60-70 พวกเราก็มีแฟนแล้วนะไม่ดีนะฮะแต่ง70มีลูก80เผา90พอดีเลย อาจารย์จตุพลจตุพลนิตบอกไว้เลยคนเราฆราวาสรักกันต้องเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหมครับบางคนรักกันใหม่ๆนั่งกันอยู่คนละมุมโต๊ะทานข้าวผู้หญิงถามนี่เธอมองหน้าฉันเธอคิดอะไรอยู่ก็คิดเหมือนเธอนั่นแหละบ้าลามกอ้าว แสดงผู้หญิงกำลังคิดลามกอยู่นะเนี่ย แต่งงานกันไป5 ปีมีลูก3 คนเสียงเปลี่ยนนะผู้หญิงนี่แกมองหน้าฉันแกคิดอะไรอยู่ผู้ชายก็คิดเหมือนแกนั่นแหละลุกขึ้นชี้หน้าเลยอ๋อนี่มึงคิดจะฆ่ากูเหรอ แสดงว่าวางแผนฆ่ากันอยู่เหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมมันต้องเสมอต้นเสมอปลายด้วย3ความรักแบบครอบครัวภาษาอังกฤษว่าไงครอบครัว Family Family ย่อมาจากคำว่าอะไร มาเลยมาเลยแล้วเยอะ มีสองมือด้วย มีท่าสิ้นคิดด้วย ตอบเหมือนกลัวคนอื่นตอบก่อน ว่าฉันรู้นะฉันรู้นะอะไรเงี้ยอะไรนะชัดๆที่เพื่อนฟังไม่ทัน Father and mother I love you ออกเสียงต้องชัดด้วยใช่ไหมครับพ่อครับแม่ครับผมรักพ่อกับแม่พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูรักพ่อกับแม่เคยเอ่ยคำว่ารักกับพ่อกับแม่บ้างไหมครับ ไหนใครเอ่ยครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ เอาหอมแก้มแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ดีกว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้โอ้ทำไมฮะทำไมหอมแก้มแม่ แม่ทูนหัว แม่เรา ที่เบ่งเราออกมาจากโรงพยาบาลแรงๆอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย หอมแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ ไม่ให้ตังค์โอ้หอมแก้มแม่เลยแม่ให้ตังค์อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเนื่องในเทศกาล กลับบ้าน หอมแก้มแม่ทุกครั้งไหมฮะ น้ำตาไหลไหมแม่น้ำตาไหลไหม ทำไมครับท่านเหม็นหน้าเรามากขนาดนั้นเชียว ท่านปลื้มใจดีใจเดือนที่แล้ว ปีที่แล้วมีนะครับโอ้โห ชาติที่แล้วฮะ โอ้บางคนไม่ได้หอมนานแล้วครอบครัว Family เอ่ยคำว่ารักกับพ่อกับแม่บ้างสุดท้ายคนนี้ต้องอยู่กับเราตลอดจะสุขหรือจะทุกข์ล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จเขาต้องอยู่กับเราคือใครครับ ครอบครัวเราอ๋อนี่ตัวเราเอง ตัวเราเองนะครับบางคนเนี่ยรอวันเกิดจะรอให้คนอื่นให้ของขวัญใช่ไหมพอเขาไม่ให้ก็น้อยใจเคยไหมฮะเคยน้อยใจไหมเขาไม่ให้ของขวัญ เขาเคยให้ไหมเขาไม่เคยให้ จะน้อยใจทำไมเนาะมันไม่เคยให้อยู่แล้ว ถ้าอาจารย์จตุพลบอกไว้เลยถ้าเขาไม่ให้ของขวัญเราเข้าไปในห้องถือของขวัญถือดอกไม้ไปก็ได้นะปิดประตูปั้งล็อกแก๊กเลย สมศรีสมมติที่ชื่อสมศรีสมศรี ฉันรู้ว่าเธอสวยที่สุดในโลกอย่างน้อยก็ตอนที่เธออยู่ในห้องน้ำคนเดียวเนี่ย ขอมอบดอกไม้ให้เธอขอให้เธอมีกำลังใจและทำความดีต่อไปมุ่งมั่นขยันขันแข็งเธอจะประสบความสำเร็จแน่นอนมอบให้แล้วก็รับดอกไม้มา ใช่ไหมครับแต่ตอนทำต้องปิดประตูให้ดีนะ แล้วเกิดน้องมามองแม่พี่เป็นอะไร ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยนี่คือความรักแบบทางโลกนะครับความรักแบบทางธรรมมีอยู่4ระดับด้วยกัน1ความรักแบบราคะเป็นความรักแบบความใคร่ฉันไม่ได้คนอื่นต้องไม่ได้ ทะเลาะกันฆ่าตัวตายต่างๆนี่เป็นราคะ2สิเนหาความรักที่สูงขึ้นมาอีกเอื้ออาทรคิดถึงกันนอนเห็นหน้าเขาลอยอยู่บนเพดานที่เราเคยได้ยินอ่านหนังสือเห็นหน้าเขาลอยในหนังสือดื่มน้ำเห็นหน้าเขาลอยในแก้วน้ำทานข้าวเห็นหน้าเขาลอยในจานข้าวขณะเข้าน้ำเห็นหน้าเขาลอยในคอห่าน แหมลุ้นคอห่านอยู่ใช่ไหม วูบวาบเหมือนหน้าแฟนเรามากเลยอะไรเงี้ย3ความรักแบบเปมะเป็นความรักที่สูงขึ้นมาอีกนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ความรักที่สูงที่สุดในพุทธศาสนาคือความรักแบบ เมตตาครับรักหมาเกลียดแมวนี่ยังไม่ใช่เมตตารักแบบเมตตารักยังไง รักแบบพี่เบิร์ดอ่ะเห็นไหมเบิร์ดรักทุกคนเลยนะ ลูกเล็กเด็กแดงคนแก่คนเฒ่าเบิร์ดรักหมดเลยยิ่งใครซื้อซีดีที่ไม่ใช่ซีดีผีด้วยเบิร์ดรักมากเลยอะไรเงี้ยต้องช่วยกันเห็นไหมครับนี่คือความรักแบบเมตตาดูซิว่าเราอยู่ด้วยกันเราจะมีความรักยังไงอ่ะเกมชีวิตหนึ่งท่านเอาท่านที่ไม่มีคู่เมื่อสักครู่แล้วกันขอเชิญคุณโยมท่านนั้นนะปรบมือแรงกับท่านนะครับคุณโยมผู้ชาย อ๋อคนยกอุทานเลย สวยมากเลย <laughs> ยืนขึ้นนะยืนขึ้น เชิญด้านนี้จ้ะด้านนี้น่าจะดีกว่านะน่าจะกว้างกว่าโอเคขยับมาเลยฮะ คุณโยมอยู่ฝ่ายไหนจ๊ะทำงานด้านไหนยังไงวิชาการ
ครับ
หน้าตาเหมือนมีเรื่องมากเลยนะฮะ อาตมาจะปลอดภัยหรือเปล่า อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
นครสวรรค์ครับ
คนนครสวรรค์เรามาเล่นเกมง่ายๆกันก่อนเกมนี้ชื่อว่าเกมชีวิต หันหน้ามาด้านนี้ครับกติกาง่ายมากเลยครับเราจะส่งปากกาให้กัน ถ้าเกิดใครทำตกคนนั้นแพ้ แพ้เลยนะอนุญาตให้เยาะเย้ยได้นะครับ ชอบการเยาะเย้ยถักถาง นะเรามาเล่นเกมกันแพ้ตกแพ้ทันทีโอเคครับเริ่มนะครับ
เอา โยนหรือว่าไง
คุยกับนักวิชาการนี่เหนื่อยเนาะ ถ้าอยู่ใกล้เราก็ยื่นให้กันถ้าอยู่ไกลเราก็โยนนะครับ ด้วยมือขวานะครับมือที่ถนัดมือไหนครับ
มือขวา
มือขวานะฮะเตรียมรับนะฮะ
ครับ
โอเคพร้อมครับ1 2 3ฮะ
เขาไม่ให้โยนครับของให้พระอะครับ
อะไรนะ
เขาไม่ให้โยนของให้พระ
นึกว่าอาตมาไม่ใช่พระแล้วกันช่วงนี้นะครับ อาตมาเป็น คุณสมปองก็แล้วกันนะฮะใครก็ได้ ขออนุญาต
ขออนุญาต
ผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยขอได้ผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดครับผมผู้ชมทางบ้านผู้ชมทั่วประเทศด้วยนะครับทั่วประเทศนะครับ
ขออนุญาตนะครับ